อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบุ๋มนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม อ่าวันนี้เราก็จะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่เรื่องการทำงานดีมีความสุขเหมือนเดิม เราจะทบทวนแล้วเราก็จะเก็บแบบฝึกหัดกับทำแบบทดสอบให้เสร็จในหน่วยการเรียนรู้นี้ อ่าอย่างอื่นเลยเราทบทวนมาแล้วอ่าทีโอเข้ามาแล้วลูกเปิดไปหน้าเก้าสิบห้าเลย ลักกี้เข้ามาแล้วเปิดไปหน้าเก้าสิบห้าเลยลูก วันนี้เราจะทบทวนนิดหน่อยเราจะทำแบบ ทดสอบแล้วก็เก็บแบบฝึกหัดไปพร้อมกัน
สวัสดีครับคุณครูบุ๋ม
คราวที่แล้วเรา ทบทวนเรื่องการทำงานหมายถึงอะไรก็คือการประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้มาใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตอ่ามันก็คืออาชีพต่างๆนั่นเอง และก็คือประเภทของการทำงานก็คือมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ประเภทที่สองก็คือการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้อ่าและอาทิตย์นี้เราก็จะมาทบทวนของ ผลของการทำงานสุจริตนี่ในการทำงานสุจริต เป็นงานที่ไม่ผิดกฎหมายเราต้องประกอบอาชีพที่สุจริตไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามของสังคมอ่าเพราะการประกอบอาชีพสุจริตจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้
พัน
ใช่ลูกเป็นอาชีพที่สังคมยอมรับและสามารถสร้างรายได้อีกเด็กมาดูว่าทุกคนในสังคมเกิดการยอมรับและเห็นคุณค่าของกันและกันอยู่แล้วดังนั้นมาดูว่าผลของการทำงานสุจริตเช่น ผลต่อครอบครัวอย่างแรกเลย ผลต่อครอบครัวนะคะทำให้ครอบครัวเรามีรายได้ไว้ใช้จ่ายเหมือนเดิมที่เราสรุปมาในชีวิตประจำวันอ่าถ้าครอบครัวเราไม่มี เงินมาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอ่าบ้านเราก็จะไม่มีอะไรลูกไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีข้าวกินไม่มีน้ำดื่มนั่นแหละคือเงินนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนี่คือผลต่อครอบครัว และอีกอันนึงก็คือผลต่อสังคม เด็กดูว่าผลต่อสังคมที่เราทำงานสุจริตก็คืออย่างแรกเลยทำให้สังคมมีความสุขสงบสุข ไม่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นใช่ไหมลูก ถ้าต่างคนต่างทำงานสุจริตสังคมเราก็จะน่าอยู่เห็นไหมลูกและผลต่อสังคมก็คือถ้าคนทำงานก็จะเกิดสินค้าและบริการใช่ไหมลูกอ่าอย่างเช่นทำนาถ้ามีชาวนาเราก็จะมีข้าวกินใช่ไหมลูกถ้ามีคนทำงานที่เป็นชาวนาก็จะมีข้าวกินถ้ามีคนทำงานที่ปลูกฝ้ายเราก็จะมีเสื้อผ้าใส่ ถ้ามีคนทำงานที่เป็นหมอเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมีคนดูแลรักษาเราถ้ามีคนทำงานเป็นพยาบาลก็จะมีคนดูแลรักษาเราเหมือนกันใช่ไหมลูกอ่าถ้ามีใช่ถ้ามีคนทำงานเป็นคนขับรถประจำทางหรือขับรถแท็กซี่ก็จะมีคนบริการขับรถให้เรา ใช่ทุกทุกทุกอย่างที่เป็นอาชีพและการทำงานจะก่อให้เกิด เกิดอะไร เกิดสินค้าและบริการที่มาตอบสนองในการใช้ชีวิตประจำวันของเราอ่าถ้าเด็กทบทวนเสร็จแล้วเนี่ยทบทวนหลายรอบมากเลยเด็กทบทวนเสร็จแล้วเด็กมาดูแบบ แบบ ทดสอบที่สองในหน้าเก้าสิบเก้าพร้อมกัน อ่า แบบทดสอบที่สองในหน้าเก้าสิบเก้าเราจะเก็บแบบทดสอบนี้ห้าข้อ จะดูว่าเด็กๆเข้าใจหรือยัง เขาบอกว่าในหน้าเก้าสิบเก้านะ เปิดหน้าเก้าสิบเก้ายังคะ อ่า ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เราวงกลมล้อมรอบตัวเลขหน้าคำตอบที่ถูกต้อง ดังนั้นแบบฝึกหัดนี้เขาให้วงกลมไม่ใช่กากบาทนะลูก ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าใครประกอบอาชีพที่สุจริต อ่า ใครประกอบอาชีพที่สุจริต หนึ่งอาชีพรับส่งรับขนส่งยาบ้า สองแป้งเป็นช่างตัดผม สามอันดาผลิตสินค้าเลียนแบบ เด็กๆคิดว่าตอบข้อหนึ่งข้อสองหรือข้อสามลูก อ่าทางบ้านตอบได้นะลูก ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามตอบอะไรลูก อ่า ข้ออะไรครับลักกี้ โอเค
ข้อสามครับ
อ่า มีคนตอบถูกนะ ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือ
เล่นไหน
สองลูก แป้งเป็นช่างตัดผมก็คืออาชีพสุจริต อ่า มีเพื่อนบอกว่าอันดาผลิตสินค้าเลียนแบบข้อสามใช่ไหมลูก อ่า สินค้าเลียนแบบก็เหมือนสินค้าอะไรลูก เหมือนสินค้าที่เลียนแบบของจริงใช่ไหมลูก เป็นของอะไร ของปลอม ดังนั้นตำรวจจับไหม จับเออ
สวัสดีครับคุณครู
ไปลอกเลียนแบบสินค้าเขาใช่ไหมลูก เออ ดังนั้นผิดกฎหมายเห็นไหมลูก ดังนั้นข้อที่หนึ่งคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อสองอ่า ดังนั้นเราวงกลมเลขสองลงไปเป็นช่างตัดผมที่เป็นอาชีพสุจริตที่สุดแล้วเห็นไหม อ่า ต่อไปข้อที่สอง อ่า ข้อที่สอง ข้อใดเป็นผลผลิตจากอาชีพหัตถกรรม คุณครูบุ๋มบอกแล้วว่าหัตถกรรมเป็นอาชีพที่ทำจากอะไร หัดมือ เก่งมาก ดังนั้นเด็กๆดูรูปข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม เด็กๆคิดว่าอาชีพเนี่ย
ข้อสามค่ะ
เออ มีเด็กเก่งตอบถูก เด็กเก่งเขาตอบว่าข้อสามถูกต้อง อ่า อาชีพหัตถกรรม อ่า อาชีพหัตถกรรมก็คืออาชีพที่ทำจากมือ เด็กๆดูข้อที่หนึ่งเป็นสี อ่า สีต้องเข้าโรงงานผลิตแน่นอนใช่ไหมลูก อ่า เป็นแท่งอ่าแท่ง สองกระเป๋าก็ต้องผ่านเครื่องจักรเย็บใช่ไหมลูก สามเนี่ยเห็นไหมเครื่องปั้นดินเผา ดังนั้นข้อสามก็เลยเป็นผลผลิตที่เกิดจากอาชีพหัตถกรรมเก่งมาก ข้อสองวงข้อสามนะลูก ต่อไปข้อที่สาม อ่า ข้อที่สามแม่ถ้าแม่ของกวินเป็นเกษตรกร อ่า เกษตรกรก็คืออาชีพที่เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนะ เห็นไหมลูก แสดงว่าประกอบอาชีพข้อใด กอไก่เลี้ยงไก่ ขอไข่ทอผ้า คอควาย หนึ่งเลี้ยงไก่ สองทอผ้า สามขายอาหาร สามขายผลไม้ลูก อ่า
ข้อหนึ่งครับ
เด็กๆคิดว่าตอบหนึ่งสองสามลูก ตอบอะไรลูก อ่ามีคนตอบถูกก็คือข้อที่หนึ่งเลี้ยงไก่นะลูก
หนึ่งครับ
อาชีพเกษตรกรก็คืออาชีพที่ทำนาเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชอ่าดังนั้นข้อสามคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งก็คือเลี้ยงไก่อ่ะเด็กๆวงกลมข้อที่หนึ่งลงไปอ่าต่อไปข้อที่สี่วันนี้เราไปรวดเร็วสี่ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการประกอบอาชีพหนึ่งอาชีพที่ดีมักให้ผลตอบแทนสูงสองทุกอาชีพล้วนสร้างรายได้ให้กับครอบครัวสามอาชีพที่ดีคืออาชีพที่ไม่ผิดกฎหมายและศีลธรรมอ่าเด็กๆคิดว่าตอบข้อหนึ่งสองสามลูกอ่าโอเค
ครับ
อ่าข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งทำไมข้อที่หนึ่งถูกต้องเขากล่าวไม่ถูกต้องก็คือเขากล่าวผิดข้อที่หนึ่งก็คืออาชีพที่ดีมักให้ผลตอบแทนสูงทุกอาชีพดีหมดลูกอาจจะให้ผลตอบแทนน้อยหรือมากมันก็เป็นอาชีพสุจริต
สุจริต
เออถูกต้องส่วนข้อที่สองเขาบอกว่าทุกอาชีพล้วนสร้างรายได้ให้กับครอบครัวถูกไหมลูก
ใช่ค่ะ
ถูก ขายของค่ะเก็บขยะขายหรือว่ากวาดบ้านเป็นอาชีพแม่บ้านเราก็ได้เออก็มีรายได้สร้างครอบครัวส่วนอันที่สามอาชีพที่ดีก็คืออาชีพที่ไม่ผิดกฎหมายและศีลธรรมถูกต้องไหมลูกถูกต้องดังนั้นข้อที่หนึ่งจึงเป็นข้อที่ผิดดังนั้นเห็นไหมลูกดังนั้นข้อที่สี่ก็เลยตอบข้อหนึ่งเห็นไหมเขาถามว่าไม่ถูกต้องเด็กๆก็ฟังโจทย์ก่อนนะลูกข้อที่สี่วงข้อที่หนึ่งต่อไปข้อที่ห้า
เงินเยอะเหมือนกัน ถูกต้องค่ะ ผิด ค่ะ ลงแล้ว
พ่อของต้นกล้ามีอาชีพขายอาหารทะเลรายได้ของพ่อคือข้อใดอ่าพ่อของต้นกล้ามีอาชีพขายอาหารทะเลรายได้ของพ่อคือข้อใดหนึ่งเงินเดือนสองค่าขายปลาสามค่าเช่าเรือประมงอ่าข้อนี้เด็กๆคิดว่าตอบหนึ่งสองสามลูก
เออค่ะ ค้าขายปลาค่ะค้าขายปลา
อ่า
สอง
โอเคคำตอบที่ถูกต้อง
สองค่ะ เป็นข้อสองค่ะ
อ่า คำตอบที่ถูกต้องก็
ข้อสองค่ะ
สองเก่งมากลูกอ่าดังนั้นเขามีอาชีพขายปลาดังนั้นรายได้ของเขาก็ได้มาจากอะไรลูกค่าขายค่าขายปลาใช่ไหมลูกเออเขาไม่ได้มีอาชี
ค้าขายปลา
พต้องอ่า ใช่ ส่วนข้อสามเขาบอกว่าค่าเช่าเรือประมงเขาไม่ได้ให้เช่าเรือประมงใช่ไหมลูกเขาไม่ได้มีอาชีพที่มีเรือประมงเยอะแล้วให้คนอื่นมาเช่าดังนั้นเขามีอาชีพขายอาหารทะเลก็คือได้ได้เงินมาจากเอาอาหารทะเลไปขายแหละลูกก็คือค่าขายปลาของเขาดังนั้นข้อห้าวงข้อที่สอง อ่าต่อไปมาดู แบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยเอ็ด อ่าหน้าร้อยเอ็ดหน้าร้อยเอ็ด อ่า เขาบอกว่าอ่าเด็กๆดูนะหน้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เขาบอกว่าให้อ่านเนื้อเพลงและวิเคราะห์หาคำตอบเด็กๆอ่านเนื้อเพลงออกไหมลูก อ่า ครูบุ๋มจะอ่านให้ฟังก่อนรอบแรกนะเนื้อเพลงนี้ ออมเงินออมเงินออมเงินพวกเราคนไทยต้องร่วมใจออมเงิน ออมเงินออมเงินเอาไว้ฉุกเฉินเมื่อใดจะได้ใช้เงินออมอ่าเด็กๆพูดตามครูบุ๋มนะรอบหนึ่งนะออมเงินออมเงินออมเงินอ่า อ่าพูดสามครั้งเอาใหม่ออมเงินสามครั้งหนึ่ง
ออมเงินออมเงินออมเงิน
เอาใหม่ฟังนะคำว่าออมเงินมันมีสามครั้งเอาใหม่นะออมเงินออมเงินออมเงิน
ออมเงินออมเงินออมเงิน
พวกเราคนไทยต้องร่วมใจออมเงิน
พวกเราคนไทยต้องร่วมใจออมเงิน
ออม
ออมเงินออมเงินเอาไว้
ออมเงินออมเงินเอาไว้
เงินเอา
เฉินเมื่อใดจะได้ใช้เงินออม เออ คือเพลง
ออกเงิน
อ่านี่คือตัวอย่างเพลงเด็กๆคิดว่าข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเพลงนี้ควรมีชื่อว่าเพลงอะไรลูก เออ
เพลงออมเงินค่ะครู
มีคนตั้งชื่อให้ด้วยอ๋อเพลงนี้น่าจะเป็นชื่อเพลงออมเงินถูกต้องเด็กๆเขียนลงไปเลยคำว่าออมเงิน อ่าเขียนลงในบรรทัดเลยนะลูก อ่าเห็นไหม บางโจทย์เขาจะมีเนื้อเพลงมาให้แล้วเราให้เราให้เราตั้งชื่อเพลงเขา ว่าควรจะชื่อเพลงว่าอะไรเห็นไหมลูกดังนั้นเด็กๆได้ฟังเนื้อเพลงว่าออมเงินออมเงินออมเงินพวกเราคนไทยต้องร่วมใจออมเงินออมเงินออมเงินเอาไว้ฉุกเฉินเมื่อใดจะได้ใช้เงินออมเห็นไหมอ่าเหมือนแรปเปอร์เลย อ่า <laughs> อ่าถ้าเด็กเสร็จแล้วดูข้อสองนะเขาบอกว่า
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าคุณครูจะให้วิเคราะห์ก่อน เขาบอกว่า ข้อที่สองนะครูจะให้วิเคราะห์ก่อนสำหรับคนที่เสร็จแล้ว อ่าสองฉุกเฉินเนี่ยเขาให้คำว่าฉุกเฉินฉุกเฉินในที่นี้หมายถึงเหตุการณ์อะไรบ้างลองบอกมาสักสองข้อคำว่าฉุกเฉินหมายถึงอะไรคำว่าฉุกเฉิน อ่ะไม่ใช่เราเรียนเรื่องการออมเงินอยู่ อ่าเวลาเห็นไหมเขาบอกว่าออมเงินออมเงินออมเงินพวกเราคนไทยต้องร่วมใจออมเงินออมเงินออมเงินเอาไว้ฉุกเฉินเมื่อใดจะได้ใช้เงินออมคำว่าฉุกเฉินน่ะในเพลงอ่ะหมายถึงเหตุการณ์อะไรบ้างลองบอกมาสองอย่าง
เหตุการณ์ที่ไม่มีเงินนะคะ
เอ อเห็นไหม อย่างเช่นหนึ่งเมื่อเจ็บป่วยก็คือฉุกเฉินไหมลูกฉุกเฉินอันที่สองก็คือเมื่อประสบภัยธรรมชาติอย่างเช่นอะไรอยู่ดีบ้านเราน้ำท่วมมาอยู่ดีน้ำฝนตกหนักแล้วน้ำท่วมใช่ไหมลูกอ่าข้าวของ
การเกิดอุบัติเหตุที่เราไม่มีเงินใช้อะค่ะก็
ข้าวของในบ้านอาจจะเสียหายเราอาจจะได้เอาเงินส่วนนั้นมา
เก็บเอาเงินที่เราออมเอาไว้ก็เอามาใช้ได้
ใช่ นั่นแหละคำว่าฉุกเฉินในเพลงนี้ให้เด็กๆลองยกตัวอย่างมาสอง สองข้อลูก อ่าคำว่าเมื่อป่วยอยู่ดีคำว่าป่วยเราป่วยกันทันหันเราไม่รู้ว่าเราจะป่วยเมื่อไหร่ใช่ไหมลูกเออดังนั้นเราก็สามารถเอาเงินออมมาใช้ได้ยามเมื่อฉุกเฉินอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อประสบภัยธรรมชาติใช่ไหมลูกอ่าภัยธรรมชาติก็ได้แก่อะไรบ้างไฟไหม้เออไฟไหม้ใช่ไหมลูกเออไฟไหม้ มีไฟไหม้มีแผ่นดินไหวมีอะไรอีก
คุณครูคะหนูยังทำไม่เสร็จค่ะ
เออ ภัยธรรมชาติ เออคำว่าภัยธรรมชาตินะลูกก็คือเป็นสิ่งที่ธรรมชาติไม่อยากจะให้เกิดมันเกิดขึ้นเองเราก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมลูกอย่างเช่นน้ำท่วมน้ำมันเยอะใช่ไหมลูกเออน้ำมันเยอะมันก็ท่วมอย่างเช่นอัคคีภัยก็คือมาจากไฟ เอออีกลมนึงก็คือเหมือนพายุใช่ไหมลูก เออมีอีกอันนึงก็คือเหมือนพายุเออพายุ ใช่และอีกอย่างหนึงก็คือมาจากน้ำถ้าแถวทะเลก็จะอาจจะมีสึนามิมีแผ่นดินไหวใช่ไหมลูกเออ
คุณครู
มันมีเยอะแยะเลย
เสร็จแล้ว
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวหนูเสร็จแล้วหนูวางดินสอเลยนะลูก
เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ หนูทำไม่ทันครับ
เออยังไม่ได้ไปลูกรอก่อนรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะก็ให้เวลาเขียนก่อน
ทุกคนเงียบกิ๊บกันหมดเลยเหรอ คุณครูปิดเสียงไง ใช่ค่ะคุณครูปิดเสียงไมค์ทุกคนไม่ได้ยินเลย
เออยังไม่ได้พูดอะไรเลยลูกให้เวลาเขียนก่อนรอเพื่อนก่อน
คุณครูปิด
อ่าหนูวางดินสอครูจะรู้นะ
โอเค
อ่าหนูวางดินสอเลยครูรู้โอเคน่าจะเสร็จหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยว
คุณครูบุ๋มลักกี้พิมพ์อะไรในแชทอีกแล้ว
เออลักกี้ อ่ะอมยิ้มเสร็จยังลูกเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คตาเสร็จยังลูก อ่ามายาเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ
อ่ามายาเสร็จยังลูกมายาเอา
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จ
โอเควันนี้มายาเก่งทีโอน่าจะเสร็จแล้วแฮงเกอร์
เสร็จไปตั้งนาน
number one เลย อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนในห้อง
หนูหนูปรับปรุงตัวแล้วอะค่ะ
รอเพื่อนในห้องก่อนเพื่อนในห้องยังไม่เสร็จตั้งสี่คนเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
โอเค สงสัยอะไรแหละลักกี้ สงสัยอะไร
อ่ะต่อไปเป็นข้อที่สาม
ไหนพี่มายาบอกโอเคไง
อ่า ข้อที่สามนะเด็กๆจากคำพูดว่า ออมหนึ่งส่วนใช้สามส่วนถ้านักเรียนได้เงินมาโรงเรียนวันละสามสิบบาทจะวางแผนใช้เงินให้สอดคล้องกับคำพูดอย่างไร ถ้าฉันได้เงินมาโรงเรียนสามสิบบาทจะวางแผนการใช้เงินไว้ ดังนี้เขาบอกว่าให้ออมหนึ่งส่วนมีสามสิบถ้าออมหนึ่งส่วนเราจะออมกี่บาทลูก อ่ะ
สี่สิบบาท
ให้ออมหนึ่งส่วนแล้วก็ใช้สามส่วนมีสามสิบออมหนึ่งส่วนแล้วก็ออมสักกี่บาทดี เออ ออมหนึ่งส่วนเราก็ออมสิบบาทอ่าส่วนเขาบอกว่าใช้ได้สามส่วนมีสามสิบใช่ไหมลูกออมสิบบาทก็จะเหลือกี่บาทลูก มีสามสิบออมสิบบาทแล้วเหลือใช้กี่บาท อ่าสามสิบลบสิบเหลือกี่บาทลูก เออมีคนเก่งคณิตด้วย สามสิบลบสิบบาทก็คือออมสิบบาทดังนั้นเราก็เหลือไว้ซื้ออาหารยี่สิบบาทแค่นั้นเองเห็นไหม ที่การออม อ่าถ้าสมมุติเราออมยี่สิบซื้อสิบบาทเนี้ยเราอาจจะกินไม่ก็ได้ใช่ไหมลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เออ
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้เวลาเพื่อนเขียนก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวให้เวลาเพื่อนเขียนก่อนนะคะ
เสร็จแล้วครับ อืมครูปิดไมค์อะค่ะ
อ่า คุณครูให้เพื่อนเขียนอยู่นะคะน้องมายาแป๊บนึงนะลูก
บอกว่าเสร็จ โอเค
อ่าเด็กจะสังเกตว่าบรรทัดคุณครูมันเล็กใช่ไหมลูกดังนั้นเราก็เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดอ่าเด็กๆลองหัดเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะลูก ใช่ พอเราขึ้นปหนึ่งแล้วเราต้องเขียนตัวครึ่งบรรทัดได้แล้วอ่ามีเพื่อนๆบางห้องเขาเขียนได้แล้ว เขียนได้เยอะเลย ใช่ เวลาตัวเต็มบรรทัดเราเอาไว้เขียนตอนอะไรลูกอ๋อตอนเขียนคัดไทยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก เพราะว่าบรรทัดมันเยอะ แต่อันนี้ใน อ่าแต่อันนี้ในแบบฝึกหัด เด็กๆจะสังเกตว่าแบบฝึกหัดทุกวิชาใช่ไหมลูก บรรทัดมันจะน้อย ดังนั้นเขาฝึกให้เด็กๆได้เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัด อ่าเด็กๆลองดูก่อนนะลูก อ่าเดี๋ยวคุณเช็คก่อน โอ้โห ในซูมเสร็จหมดทุกคนเลยวางดินสอหมดแล้ว อ่า อ่า เพื่อนๆในซูมรอเพื่อนๆอยู่ on onsite เขียนอยู่อีกสามคน โอเค อ่า ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะลูกเขาโจทย์เขาบอกว่า นักเรียนคิดว่าหากสมาชิกในครอบครัวมีวินัยในการออม จะเกิดผลดีต่อครอบครัวอย่างไรยกตัวอย่างมาสามข้อลูก ถ้าคนในครอบครัวมีวินัยในการออมจะเกิดผลดีอย่างไรบ้างเด็กๆลองยกตัวอย่างมาสามข้อลูก ได้แก่อะไรบ้างลูกอย่างแรกเลย อ่าอย่างแรกก็คือไม่เกิดหนี้สิน ถ้าทุกคนในบ้านเนอะถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเราพี่เราน้องเรามีวินัยในการออม อย่างแรกคือไม่เกิดหนี้สิน อย่างที่สองก็คือมีเงินไว้ใช้ยามจำเป็นก็คือยามฉุกเฉิน และอันที่สามเขาบอกให้บอกสามข้อใช่ไหมลูก มีสามบรรทัดเป๊ะเลย มีเงินไว้ซื้อของที่ต้องการ ใช่ไหมลูกอ่ะทุกคนในบ้านล้วนต้องการอยากได้สิ่งของไม่เหมือนกันใช่ไหมลูกอ่าบางครั้งคุณย่าอาจจะอยากจะได้พรมเช็ดเท้าใหม่
แล้ว
บางครั้งคุณพ่ออาจจะได้อยากได้กาน้ำร้อนใหม่อ่าบางครั้งคุณแม่อาจจะอยากได้ไม้ถูพื้นใหม่เห็นไหมลูก ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณยายอ่าถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณยายมีวินัยในการออมเงินก็สามารถนำเงินส่วนนั้นไปซื้อของที่อยากได้ได้ด้วยอีกใช่ไหมลูกเออ เล็ก
ครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
เออถ้าครอบครัวเรามีเงินเก็บเยอะจำเป็นต้องไปยืมคนอื่นเขาไหมลูก ไม่ยืมดังนั้นก็เลยไม่เกิดหนี้สินลูก
ไม่ต้องยืม
ใช่ถ้าเราไปยืมอ่าอย่างเช่นเราไปยืมปุ๊บ
จะได้ไม่เกิด
ใช่ไหมลูก
เกิดเป็นหนี้ค่ะ
ใช่ลูกเก่งมาก ดังนั้นถ้าสมาชิกในครอบครัวเรามีแต่คนรู้จักออมเงิน ทุกคนก็จะมีเงินเก็บ ทุกคนก็จะซื้อของที่อยากได้ได้ทุกคนเลย โอเคลูก อ่าเดี๋ยวข้อนี้คุณครูบุ๋มจะให้เพื่อนๆเวลาเพื่อนๆเขียนก่อนนะคะ ข้อที่สี่มันมีสามบรรทัดพอดีเป๊ะเลยนะลูกเขาให้หัดให้เราหัดเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ครึ่งบรรทัดก็คือไม่เต็มบรรทัดลูกอ่าใครที่เคยเขียนตัวหนังสือ สือใหญ่เท่าช้างก็ลดลงหน่อย อ่าพอเราลดลงไปปุ๊บเราจะรู้สึกว่าตัวหนังสือเรา
ครูค่ะแล้วคนเลขหนึ่งกับเลขสองแล้วก็เลขสามหน้าบรรทัดมันต้องเขียนไหมคะ
มากเลย อ่ามายาเขียนตัวตัวครึ่งบรรทัดได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เก่งมากอมยิ้มเขียนได้ไหมลูกตัวครึ่งบรรทัด
แล้วหนูก็เขียนเสร็จไปแล้ว
อมยิ้มเขียนได้ไหมลูกตัวครึ่งบรรทัดเขียนเป็นยังลูก
ครูขา
โอเค ออนเซนเขียนเป็นไหมตัวครึ่งบรรทัด
คุณครูขาคือเลขหนึ่งกับเลขสองแล้วก็เลขสามข้างหน้าบรรทัดน้องต้องเขียนไหมคะ
เขียนลูกเขียนหนึ่งสองสามเลยเขาบอกให้ว่าให้ยกตัวอย่างสามข้อ ออนเซนเขียนตัวครึ่งบรรทัดเป็นไหมครับออนเซน
อ๋อโอเคค่ะ ครับ
เขียนเป็นไหมลูกเขียนตัวครึ่งบรรทัด
ตอนนั้นหนูสงสัยแต่หนูก็เลยเขียนไป
ตัวครึ่งบรรทัดเป็นไหม ลักกี้เขียนตัวครึ่งบรรทัดเป็นไหมลูก
เขียนเป็นครับ
โอ้โอเคเขียนตัวครึ่งบรรทัดนะคะ เคนตาเขียนตัวครึ่งบรรทัดเป็นไหมลูก
เป็นครับ
ไหนโชว์ของเคนตาดูสิ เคนตาเอามาโชว์หน่อยสิ ไหน โอ้โหเขียนเป็นจริงๆด้วยแฮกเกอร์ล่ะแฮกเกอร์โชว์ของแฮกเกอร์หน่อยเป็นไหมเขียนเป็นไหมลูก
เป็นครับ
ไหนดูซิตัวเท่าช้างหรือเปล่าโอเคเขียนสวยเลยได้อยู่ อ่าไหนออนเซนโชว์ของออนเซนหน่อยสิลูก ไหนของออนเซน เพื่อนดูของออนเซนโอเคเห็นไหมนี่แหละเขาเรียกว่าตัวหนังสือครึ่งบรรทัดลูกเก่งมากเลย ทีโอเสร็จไหมลูก เออ เขียนตัวครึ่งบรรทัดเป็นไหมครับทีโอ อ่าตัวครึ่งบรรทัดก็คือไม่เต็มบรรทัดนั่นแหละลูกอ่านั่นแหละตัวเขียนแค่ครึ่งหนึ่งมันก็จะดูเล็กแล้วก็จะมีพื้นที่ดูสะอาดตาไม่เต็มใหญ่เท่าช้างเลย ถ้าใหญ่เท่าช้างเราต้องมีหนังสือใหญ่กว่านี้เยอะเลย อันนี้เราเล่มเล็กๆใช่ไหมโอเค พอแล้ว อ่าเดี๋ยวเราทีโอเราเพื่อนๆก่อนเราเพื่อนเขียนก่อน
คุณครูผมปิดไมค์ครับ
แต่ช่างกำลังเปิดไมค์
ใช่คุณครูบุ๋มปิดไมค์ดูเพื่อนคุณครูบุ๋มกำลังสอบถามเพื่อนว่าเขียนตัวครึ่งบรรทัดเป็นเหมือนเด็กๆที่บ้านหรือเปล่า อ่า มีเพื่อนบางคนก็บอกว่ายังเขียนไม่ได้อยู่ก็ไม่เป็นไรลูกเห็นไหมแล้วก็ฝึก
บอกทงไปลงบอกตร่งไป
ใช ถ้าใครเขียนเป็นนี่เก่งมากเลยแค่ขึ้นปหนึ่งสามารถเขียนตัวครึ่งบรรทัดได้แล้วเก่งมากและถ้าใครเขียนสวยอีกเก่งไปอีกเลยทีนี้อ่าแต่มีเพื่อนบางคนยังเขียนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เขาก็เขียนตัวหนังสือสวยเขาก็หัดเรื่อยๆตัวเล็กลงเรื่อยๆใช่
ลง
สามารถหัดได้ ใช่ เหมือนบางคนระบายสียังไม่สวยแต่สักพักหนึ่งระบายไปเรื่อยๆระบายสีสวยเลยวาดรูปสวยอีกต่างหากอ่าแต่ทีโอยังไม่เสร็จใช่ไหมลูก
ธงไปลงธงไปลง
อ่าทีโอเสร็จแล้ว มายาเสร็จยังลูก
ธงไปลงไม้ไผ่ก้าน คือหนูเสร็จไปตั้งนานแล้วอะค่ะ
โอ้โหนี่ทำไมมายา
ธงไปลงธงไทย
วันนี้ทำไมมายาเขียนเร็วมากเลยเก่งมากเลยลูก แฮกเกอร์ก็เสร็จแล้วออเซนก็เสร็จแล้ว เคตาก็เสร็จแล้ว อ่า โอเค ถ้าเด็กทางซูมเสร็จแล้วนะสำหรับการเรียนวันนี้คุณครูบุ๋มก็จบการเรียนสำหรับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่
ครับ
อ่าแล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าลูก
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หวังว่าพรุ่งนี้จะได้เจอกันอีกนะ
บายบายธงไปลง
บ๊ายบายค่
คะ
ก็บายบายซะด้วยสิ
ะ
บายบาย